ไม่ถูกใจแฟนคลับถูกคว่ำเรือจิ้น เข้มหัสวีร์เปิดบ้านพักญี่ปุ่นมุกดานรินทร์รักษ์คบเจชนาธิปจริงไหมหลังจากที่มีกระแสดราม่ามุกดาที่ออกมาตอบคำถามแล้วอาจจะไม่ตรงใจกับแฟนคลับในกลุ่มที่ลุ้นให้เกิดคู่จิ้นเข้มมุกดานั้นยอมรับส่วนตัวคิดมากและรู้สึกผิดว่าเป็นต้นเหตุให้เขาต้องมาเจอเหตุการณ์อะไรแบบนี้หรือเปล่าขณะที่มุกดาเองก็ได้เข้ามาปรึกษาส่วนตัวให้กำลังใจและได้มีการพูดว่าการเป็นนักแสดงทุกคนล้วนต้องผ่านจุดนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องใหม่ๆที่น้องเขาเจอโดยทางด้านหนิงบอกว่าส่วนตัวคิดมากไม่เบาว่าน้องแต่ด้วยความที่ตัวเป็นคนปรับตัวไวเลยเอาข้อดีของเรามาสอนน้องว่าให้รู้จักปรับตัวไวเหมือนตนแล้วก้าวข้ามผ่านพ้นไปได้ล้านหากอนาคตทั้งคู่ได้มีโอกาสมาร่วมงานอีกครั้งไม่หวั่นว่ากระแสจะ drop เพราะเคมีทั้งคู่เมื่อได้อยู่ด้วยกันมันดูเป็นธรรมชาติและเชื่อว่าในส่วนของแฟนคลับจริงๆก็คงเข้าใจเพราะที่เขารักน้องๆทั้งสองนั้นไม่ได้เกิดจากที่เราสร้างให้เป็นแต่เขารักน้องๆในความเป็นตัวน้องเขาอย่างไรก็ตามในส่วนตัวหลังได้พูดคุยกับทางมุกดาส่วนตัวก็เข้าใจว่าเขาเป็นผู้หญิงการที่จะออกมาเปิดบอกว่าคบใครหรืออะไรยังไงมันไม่ใช่หน้าที่ของฝ่ายหญิงเลยมองว่าน้องเป็นคนที่วางตัวถูกแล้วอีกทั้งในส่วนเป้าหมายของทั้งคู่เองก็เพื่อต้องการสร้างอนาคตในหน้าที่การงานให้ดีที่สุดส่วนเป้าหมายว่าอนาคตจะต้องเป็นคู่ชีวิตกันหรือไม่อันนั้นก็ตอบไม่ได้เพราะน้องเขาทั้งคู่ยังมีอนาคตอีกยาวไกลอีกทั้งการเลือกใครจะมาเป็นคู่ครองนั้นมันก็ต้องใช้เวลาต้องดูกันไปอีกนานมีโอกาสได้เจอสาวมุกดาเลยรีบคว้าตัวมาถามถึงความสัมพันธ์กับเจชนาธิปว่าตกลงสถานะคืออะไรโดยนางเอกสาวเผยว่าเราเป็นพี่น้องกันค่ะถามว่าตกใจไหมก็ไม่ค่อยตกใจค่ะเพราะพี่เจมีข่าวกับผู้หญิงค่อนข้างเยอะเลยรู้สึกว่าน่าจะปกติสำหรับเขาแล้วแหละแต่สำหรับหนูก็แปลกใจไม่คิดว่าเขาจะมาจับคู่เราเพราะเราคนละขั้วกันมากเลยหนูก็เลยไม่คิดอะไรแบบนี้แฟนๆก็มีสิทธิ์ลุ้นกับเจสิก็ลุ้นกันต่อไปได้ค่ะตอนนี้ก็เป็นพี่ค่ะถ้าเขามาจีบจริงๆพร้อมเปิดใจไหมถ้ากล้าจีบอะนะติดไม่ติดไม่รู้แต่ถ้ากล้าก็ลองได้ค่ะไม่ปิดโอกาสค่ะก็มาดีครับ